วันนี้ episode นี้ครับ จะมาบอกเทคนิคครับการเตรียมตัว เมื่อพูดต่อหน้าคนเยอะๆนะครับ หลายคนฮะ เวลาจะพูดนะครับ หรือใครเชิญขึ้นเวทีหรือ จะพูดหน้าชั้นเรียนนะครับ หลายๆคนเป็นนะครับผมเองก็เคยเป็นนะครับในสมัยก่อน ก็เคยเป็น แล้วจะทำอย่างไรล่ะ จะทำให้เราเนี่ย เวลาจะขึ้นพูดนะครับแบบเตรียมตัว นะครับ สิ่งไหนที่เราควรทำ ก่อนเป็นอันดับแรกในการเตรียมตัวที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับเมื่อต่อหน้านะครับพูดต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย อันดับแรกเลยนั่นคือการเขียนเนื้อหาครับ การเขียนเนื้อหา จากนั้นครับจึงพูด แต่กระบวนการจัด ระเบียบความคิด นะครับที่จะ มาแนะนำนี้จะช่วยให้การพูดฮะ ต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยลื่นไหลมากขึ้นครับ มาดูกันนะครับ เราต้องมองไปก่อนครับว่า สิ่งที่เราจะพูดครับเราจะพูดให้ใครฟัง และพูดทำไม อันนี้คือประเด็นหลักนะครับพูดทำไม นะครับและพูดให้ใครฟัง ก่อนแรกเลยนะครับ นักพูดมือใหม่เนี่ยนะครับ นักพูดมือใหม่นะครับมักกำหนดหัวข้อนะครับหรือคำพูดที่ตัวเองพูดแต่จริงๆแล้วครับ สิ่งที่ต้องทำ เป็นสิ่งแรกคือวิเคราะห์คนฟังก่อน นะครับการพูดต่อหน้าคนเยอะๆ ไม่ใช่การพูดคนเดียว แต่เป็นการส่ง ต่อความคิด นะครับไปสู่ผู้ฟัง และสื่อสารกันดังนั้นครับ ผู้พูดจะต้องเริ่มจากการคิดว่า จะพูดให้ใครฟังและทำไมถึงต้องพูดครับ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้การพูดต่อหน้าคนหมู่มากเนี่ยล้มเหลวคือ ไม่ได้วิเคราะห์ผู้ฟังอย่างถูกต้องครับ วิธีวิเคราะห์ผู้ฟังนะครับ วันนี้ครับผมจะบอกครับวิธี วิเคราะห์ผู้ฟังเนี่ย จะแบ่งออกเป็น2ชั้น นะตอนใหญ่ๆนะครับได้แก่ มองให้ออกว่า ผู้ฟังคือใครครับ สมมุติว่า ผู้ฟังคือนักเรียน ครูต้องแบ่งแยกว่า เป็นนักเรียนแบบไหนเช่น ชั้นประถมชั้นมัธยมชั้นมัธยมปลายนักศึกษาปริญญาตรี และอื่นๆครับ และแบ่งแยกย่อยเป็น ชั้นปีเช่นประถม1หรือประถม2ประถม3ไปเรื่อยๆครับ การแบ่งแบบนี้ครับ จะทำให้ รู้ว่าระดับสติปัญญาของกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มนั้น แตกต่างกันความสนใจและจุดประสงค์ก็ต่างกันด้วยครับเช่นนักเรียนชั้นมัธยมปลายปีที่1คงสนใจการสอบเข้ามหาวิทยาลัย มากกว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ถูกไหมครับ ดูนะนี่คือการยกตัวอย่างนะครับ ข้อที่2ครับส่งต่อข้อความที่จำเป็นต่อผู้ฟังนะครับ ต้องส่งต่อข้อความที่จำเป็นต่อผู้ฟังอย่างไร ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมต้องพูดให้พวกเขาฟัง วิธีนี้จะเป็นการคิดถึงเหตุผลว่า ทำไม ผู้ฟัง สิ่งที่คุณพูดหรือผู้ฟังทำไมต้องฟังสิ่งที่คุณพูด ตัวอย่างเช่น การพูดเกี่ยวกับการอ่าน ให้พนักงานในออฟฟิศฟังครับ เหตุผลที่ต้องจัดกิจกรรมนี้เพราะ การอ่านเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับพนักงานออฟฟิศ ต้องการให้พนักงานเรียนรู้วิธีอภิปรายให้เก่ง จากการอ่าน ถ้าคุณยังรู้ว่า ยังไม่รู้ครับสมมุติว่าถ้าคุณยังไม่รู้เลยครับว่า ต้องพูดอะไรลองคิดดูก่อนว่าฉันพูดให้ใครฟังและพูดทำไม แล้วคุณจะตัดสินใจเองได้ว่า ต้องพูดอะไรครับ มาดูครับ สิ่งต่อไป นะครับ คุณควรกำหนดหัวข้อครับ กำหนดหัวข้อ ด้วยคำเดียว กำหนดหัวข้อด้วยคำเดียวเป็นอย่างไร หากคุณกำหนดคำพูดที่ต้องการพูดเป็นคำเดียวได้ เท่ากับ ว่าคุณเนี่ยนะครับ เตรียมการพูดไปได้ครึ่งแหละ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะรายละเอียดส่วนอื่นๆของการพูดนั้นน่ะเป็นการขยายคำเดียว ให้ชัดเจน และสมบูรณ์แบบมากๆครับ เวลาคิดคำหลักไม่ต้องคิดว่า จะใช้คำดีๆแต่ ให้เขียนในมุม ที่หลากหลายอิสระ ถ้าไม่เกี่ยวกับหัวข้อ ก็ควรทิ้งไปแล้วหาคำใหม่ เวลาคิดหัวข้อครับ คุณต้องคิดไอเดียให้มากที่สุดจำไว้ เพราะอาจนำ ข้อมูลที่ได้มาเชื่อมโยงกับไอเดียนะครับอื่นๆจนกลายเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมก็ได้ และสิ่งต่อไปครับ จดรายการคำถาม แล้วเรียงโครงเรื่องครับ อ่ะมันเป็นยังไง นะครับ การจด รายการคำถามและเรียงโครงเรื่องเนี่ย ถ้าคุณกำหนดหัวข้อการพูด เป็นการอ่านให้เริ่ม จากการจัดเรียงโครงเรื่องแล้วเนี่ย เกี่ยวกับการอ่านอย่างคร่าวๆนะครับ ซึ่ง ช่วยขยายหัวข้อการพูดให้ชัดเจน ขึ้นด้วยวิธีนะครับการตั้งคำถามตัวอย่างเช่น ถ้าบรรยายในหัวข้อเกี่ยวกับการอ่านเพื่อการเติบโต ก็จดรายการคำถามเกี่ยวข้องนะครับ กับในมุมมองที่หลากหลาย แล้วนำมาเรียงตามลำดับที่ฉันอยากพูดและลำดับที่ผู้ฟังสงสัยอย่างเช่นครับ 1. ต้องอ่านเมื่อไหร่นะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการอ่านนะครับสำหรับผู้ฟังเห็นไหมผู้อ่านและผู้ฟังนะครับ ผู้อ่านหรือคุณเนี่ยกำลังพูดอยู่ ใครจำเป็นต้องอ่านนี่เห็นไหม บุคลากรเป้าหมายที่จำเป็นต้องอ่านเนี่ยคุณก็ต้องตอบให้ได้นะครับ ทำไมต้องอ่าน จุดประสงค์ในการอ่าน หรือ 4. ต้องอ่านหนังสือประเภทไหน ประเภทของหนังสือครับ ต้องมีคำถามแน่นอนนะครับข้อ5นะครับต้องอ่านหนังสืออย่างไร วิธีการอ่านหนังสือให้จำไว้นะครับหรือวิธีการอ่านหนังสืออย่างไรให้ คนคนนั้นนะครับ สามารถจำไปใช้ได้ ข้อที่6ครับ ผลของการอ่านมีอะไรบ้างคุณก็ตอบเรื่องประสิทธิภาพในการอ่านไป นะครับ เหตุผลที่ต้องใช้ตัวเลขมาจัดระดับ เพราะจะช่วยครับ ให้รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ถึงคำถามไหนแล้ว เมื่อกำหนดลำดับเสร็จ ลองจัดเรียงโครงเรื่องครับ สำหรับการพูดแบบคร่าวๆ จะช่วยให้คุณพูดรื่น ไหลมากๆนะครับ โอเค คราวนี้ นะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีอีก เนาะ เห็นไหม ง่ายๆครับ ทำได้ง่ายๆนะครับ มันมีเยอะมากๆครับ ในการจัดระเบียบ นะครับในการพูด เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อไป การทำสารบัญเนี่ย เห็นไหมนี่มาบอกเทคนิคนะครับ เตรียมตัวพูดเนาะนะครับการทำสารบัญครับ ต้องแบ่งสารบัญเป็นส่วนนำเนื้อเรื่อง และส่วนสรุป และต้อง เข้าใจบทบาทนะครับของแต่ละส่วนให้ดีเสียก่อน ซึ่ง แต่ละส่วนครับ มีเพื่อให้โครงสร้างของการพูดสมบูรณ์แบบ ในแต่ละส่วนมีจุด ต้องระวังนะครับระมัดระวังด้วย ส่วนนำเป็นยังไง ต้องบอกให้รู้ถึงปัญหาครับ และอธิบายจุดประสงค์การพูด ในครั้งนี้ โดยต้องสร้างแรงกระตุ้นให้ผู้ฟังสนใจให้ได้ครับ เนื้อเรื่องครับ เป็นสาระสำคัญในการพูดซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อหา ที่สอดคล้องกับหัวข้อครับอย่างเช่นสรุป นะครับเป็นการจัดระเบียบและ ย่อเนื้อเรื่องครับ เพื่อบอกถึงมุมมองในอนาคต และปิดท้าย ด้วยข้อความที่น่าประทับใจนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ การยกตัวอย่าง นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นการหาตัวอย่างมาช่วยฮะ เพิ่มความสมบูรณ์ในเนื้อหา เรื่อยๆโดยแบ่งแหล่งข้อมูลเป็น3แหล่ง แต่ละแหล่งมีจุดเด่น และ ข้อควรระวังต่าง กันไปด้วยครับ ข้อที่1ครับเขาบอกว่า ข้อมูลที่คนอื่นทำไว้นะครับโอ้วันนี้บอกเทคนิคดีๆเลยเนาะนะครับให้กับ ผู้คนนะให้กับคุณนะครับใน episode นี้ใครที่ชอบการพูดหรือรักในการพูดครับ ฟัง episode นี้ให้ดีแล้วคุณจะสามารถพูดในที่สาธารณะหรือคนเยอะๆเนี่ยได้ดีเลยนะครับ ข้อมูลที่ควร คนอื่นทำไว้ฮะ แหล่งข้อมูลที่คนอื่นทำไว้หลักๆคือหนังสือ ถ้าเจอหนังสือดีๆเกี่ยวกับหัวข้อที่จะพูด คุณจะได้ข้อมูลและความรู้จำนวนมากครับ ในคราวเดียวกัน นอกจากนี้ ยังมีคอนเทนต์อื่นๆเช่นละครภาพยนตร์และคลิปต่างๆด้วยนะครับ จุดเด่นคือหาง่าย แต่ก็มีความคิดเห็น ส่วนบุคคลค่อนข้างมากจึงต้องแยกความคิดเห็นส่วนบุคคลออกมาให้ได้ครับ และควรบอกที่มา ให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหาในเรื่อง ลิขสิทธิ์เห็นไหมครับ ข้อมูลจากสถานที่จริงเนาะ ข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดคือ ข้อมูลจากสถานที่จริง ข้อควรระวัง เวลาเก็บข้อมูลจากสถานที่จริงคือต้องยึดมั่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและชัดเจนในบรรทัดฐานครับ 3. คือสิ่งที่เรามีอยู่ครับ ข้อมูลที่เราดูมีความเชี่ยวชาญมากที่สุดก็คือ ข้อมูลจากสิ่งที่เรามีอยู่เพราะเป็นข้อมูลที่เราได้มาแล้วนำมารวม กับจินตนาการความคิดและประสบการณ์ของตัวเอง แต่มีข้อจำกัดครับ ตรงที่จำเป็น นะหรือ ตรงที่ทำเป็นข้อมูลทั่วไปได้ยาก ถ้าต้องการพูดถึง คุณต้องสร้างความรู้สึกร่วมกับผู้ฟังขึ้นมานะฮะให้ได้นะครับ กลับกันครับเวลาฟังประสบการณ์ของคนอื่น เราจะต้องเคารพความเชี่ยวชาญของเขาด้วย เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับอันเนี้ย จากที่ผมเล่ามาให้ฟังครับ ถ้าจัดโครงสร้างให้มีเหตุผลแล้วเนี่ย การสร้างบทพูดก็จะเป็นเรื่องง่ายเพราะการสร้างที่มีเหตุผลเนี่ย เวลาคิดเนื้อหา ที่จะพูดต่อก็จะไม่หลง ทำให้การพูด ของคุณน่าสนใจน่าเชื่อถือและลื่นไหลอย่างแน่นอนครับ โอเคนะครับ จากสิ่งที่ ผมได้ หยิบยกขึ้นมานะครับให้กับ ทุกๆท่านใน episode นี้ผมเชื่อว่าครับ ใน episode นี้จะทำให้คนนะครับที่ กลัวในการพูดหรือ ไม่เคยพูดในที่สาธารณะเลยเนี่ย จะ พัฒนาและสามารถเป็นนักพูดที่ดีได้ครับ วันนี้ ใน episode นี้นะครับสำหรับผม ในช่องพูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ครับ ก็ อย่างไรก็ตามครับ ขอฝากกด ติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปเนื้อหาดีๆต่อไป ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้คลิปวิดีโอนี้ ก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับฟังขอบคุณครับ